เพจเขามีการอ่า อัปเดตใหม่ นะคะ ไม่แน่ใจว่าจะ ปิดกุ้งปิดกั้นอะไรหรือเปล่าโอ้แต่คน คนอื่นๆหรือว่าเราไม่ได้ไลฟ์นานวะ อ่ะ ฝากแชร์ด้วยนะคะฝากแชร์ด้วยนะคะทุกคน หรือว่าต้องเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวเราดูก่อน เยอะมากค่ะ บางคนก็รู้ว่าอันอันเนี้ยปลอม นะคะเออก็ ช่วยบอกเพื่อนๆในเพจต่อด้วยเออปลอมค่ะ อืมฝากแชร์ด้วยนะคะฝากแชร์ด้วยนะคะครับเออเจ๊ฟองเบียร์เขาจะมีอารมณ์มาแจกตังค์เหรอคะเป็นหมื่นเออ ใช่หนูไม่มีอารมณ์มาแจกตังค์ใครหรอกค่ะแม่ อืมหนูไม่มีอารมณ์มาแจกตังค์ใครทั้งนั้นค่ะแม่ขา จะเอาอารมณ์ที่ไหนมาแจกตังค์เขาล่ะคะ อืม อ๋อ อ้าวทำไม เป็นแบบนี้เนาะเพจ หนูไม่มีอารมณ์มาแจกตังค์ใครนะคะแม่นี่เรื่องจริงค่ะ นะคะนี่เรื่องจริงเลยหนูไม่มีอารมณ์มาแจกตังค์ใครแน่นอนเพราะว่าหนึ่งหนูจัดงานศพให้คุณพ่ออยู่นะคะ เออ อารมณ์จะทานข้าวยังไม่มีเลยค่ะคุณแม่ขา อ่า เอออารมณ์ทานข้าวยังไม่มีเลยค่ะแม่จะเอาอารมณ์ที่ไหนมาแจกตังค์เขาคะ อ่า อันนี้คืออันนี้คือสงสัยนะบางคนน่ะเรื่องคือ คือเรื่องง่ายๆอ่ะก็เชื่อนะก็เชื่ออืม มายังเอ่ย อ่ะเดี๋ยวรอคนดูสักครู่ค่ะแม่ อ่ะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณอ่าทุกๆกำลังใจเลย นะคะที่ มอบให้กัน นะคะ อ่ะโอเคทุกคนพิมพ์พร้อมเลยดีกว่าเพราะว่าหนูปวดหัวกับเพจมากเลยไม่รู้ว่าเพจ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ย ปกติเราไลฟ์เพจเนี้ยแล้วมันจะดูดไปอีกเพจหนึ่งแต่อันเนี้ยมัน ตั้งแต่เขาอัปเดตใหม่เนี่ยรู้สึก อ่ะขอคนละแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะทุกคนอ่ะ ก็ พูดถึงแนว นะคะแนวทาง เราก็ยังให้กันเหมือนเดิม ทุกงวดตลอดนะคะก็ เพื่อความบันเทิงนะแม่เนาะเพื่อความบันเทิง เพื่อความสนุกสนาน เนาะเล่นแล้วก็อย่าก่อเกิดความเครียดนะคะสร้างความเดือดร้อนให้กับตนเองและกับผู้อื่นเนาะเราเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ พอได้ลุ้นพอได้หอมปากหอมคอนะ อ่ะอันนี้คือเลขนะคะแม่ชัดไหมเอ่ย นะคะ ชัดไหมเอ่ย อ่ะ ดิฉันใช้ฟิลเตอร์อะไรเนี่ย เอาสัก จืดไปเลยอ่ะโอเค เจ็ดพันสามร้อย ท่านนะคะทุกคน มาดึกนะคุณแม่มาดึกนะคะขนาดนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ห้าสิบนาทีนะคะวันนี้วันที่สิบห้านะคะวันนี้วันเสาร์นะคะที่สิบห้านะคะตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะเรากำลังจุดธูปนะคะเป็นเลขธูปแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะซึ่งอ่างวดนี้ นะคะก็ทำการออกในวันอาทิตย์ นะคะ ตัวแรกอ่ะ ใครเห็นเลขอะไรช่วยพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยนะคะทุกคนอ่ะ แล้วก็แม่จ๋าฝากด้วยนะคะแม่ฝากฝากนิดหนึ่งนะฝากนิดหนึ่งอ่าในเรื่องของเพจปลอมนะคะพวกเพจปลอมพวกมิจฉาชีพที่ แอบอ้าง นะคะที่แอบอ้างในการใช้รูปของเจ๊ฟองเบียร์ นะคะ ไปเชิญชวนและแจกงงแจกเงินเดี๋ยวหมื่นเดียวห้าพันอุ้ยตายแล้วตอนแรกมันแจกห้าพันนะแม่ สักพักสงสัยห้าพันไม่มีไม่มีใครสนใจไงโอ้นางฟาดเลย เจ๊ฟองเบียร์แจกค่ะหมื่นหนึ่งตายหนูจะเอาเวลาที่ไหนไปแจกแม่เวลาหยิบโทรศัพท์หนูยังไม่มีเลยค่ะ นะคะ ล่าสุดค่ะเออ นะเจ๊ฟองเบียร์แจกอีกแล้วหนูจะเอาเวลาเอากระจิกกระใจที่ไหนมาแจกแม่ นะแล้วก็ถามว่ามีคนเสียรู้ไหมมีนะคะมีนะอ่ะฝาก ฝากเตือนภัยกันก็แล้วกันนะคะ ก็หนูไม่มีการแจกเงินอะไรใดๆทั้งสิ้น นะคะเจ๊ฟองเบียร์ไม่มีการแจกเงินถ้าเป็นรูปเจ๊ฟองเบียร์นะคะก็คือนั่นแหละ นะคะมิจฉาชีพหรือว่าเฟซปลอมเพจปลอมนะคะสองเจ๊ฟองเบียร์นะคะไม่ได้ขายหวยนะคะแม่หนูไม่ได้ขายหวยนะ อ่า หนูไม่ได้ขายหวยนะคะคุณแม่ อืม เจ๊ฟองเบียร์ไม่ได้ขายหวยนะคะ เสียงเสียงแห้งเสียงแหบแล้วตอนนี้อ่ะหนูไม่ได้ขายหวยนะคะทุกคน อ่ะเพราะว่าหนึ่ง ทำไมต้องพูดว่าทำไมไม่อ่าไม่ได้ขายหวยเพราะว่าหนึ่งคนน่ะ เนาะพอเห็นรูปหน้าเป็นเจ๊ฟองเบียร์แล้วอุ๊ย เขาให้เท่านั้นเท่านี้ว่ะเออเดี๋ยวลองแทงลองนั่นลองนี่ดูสุดท้ายถูกโดนโกง นะฮะ หนูไม่ได้ขายหวยนะคะแม่ เออตังจะแทงยังไม่มีเลยนะจ๊ะเออเนาะอ่ะ โอเคนะฝากเตือนกันนะคะฝากเตือนกันนะคะไม่ว่าจะทำธุรกรรมอะไรกับเจ๊ฟองเบียร์ก็แล้วแต่ นะคะหมายเลขบัญชีเรามีบัญชีเดียวนะคะ อ่าเป็นบัญชีบริษัทนะคะบจกจุดเจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปดจำกัดนะคะทุกคนอ่ะเข้ามาแล้วแม่ฝากแชร์ด้วยนะอ่ะ มาดึกค่ะวันนี้มาดึก อ่ารู้สึกว่าเพจ Facebook เนี่ยไม่รู้ว่ามีเขามีการปรับเปลี่ยนอะไรทำไมมันดูแบบ ดู แปลกๆเนาะ ใช่ไหมแม่ มาดึกเลยค่ะวันนี้มาดึกเลย อ่ะ หนึ่งตุลาหรือสิบหก อ๋อน่าจะพิมพ์ผิดนะคะน่าจะพิมพ์ผิด สิบหกตุลาค่ะแม่สิบหกตุลานะ ก็ ถามกันว่าคุณพ่ออายุเท่าไหร่นะคะ คุณพ่ออายุ หกสิบเจ็ดนะคะคุณพ่ออายุหกสิบเจ็ด นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณที่ส่งกำลังใจให้กันมาโดยตลอดเลย ถึงจะไม่ได้มาไลฟ์สดไม่ได้มาเห็นหน้าเห็นตาไม่ได้มาพูดคุยแต่ก็ยังมีการ ส่งกำลังใจโดยการผ่านช่องทางคอมไม่ว่าจะคอมเมนต์มาหรือว่าจะส่งข้อความมานะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ธูปไม่ไหม้นะจริงๆธูปไม่ไม่ค่อยไหม้นะคะตอนที่จุดเนี่ยธูปไม่ค่อยไหม้ นะคะอ่าในกลุ่มใช่ในกลุ่มเราลงไปแล้วนะคะในกลุ่มเราลงไปแล้วนะ ในกลุ่มลงไปแล้วนะคะ ไม่ไหม้นะจริงๆธูปไม่ไม่ค่อยไหม้นะคะตอนที่จุด อ่ะห้า สอง แล้วก็อะไรเอ่ยแม่ ห้าสองแล้วก็อะไรคะ ห้าสองหกนะคะแล้วก็ หนูทิ้งท้ายแป๊บเดียวค่ะ ฝากด้วยนะคะสำหรับใบแนวทาง นะคะ บางคนยังลังเลอยู่ว่าเพจจริงเพจปลอมวะเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์หลายวันนะคะ ห้าสองหกค่ะแม่อ่ะเดี๋ยว capture ตรงนี้เลยดีกว่า เนาะอ่ะโอเคขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกคนเลย นะคะ อ่ะ ขอบคุณค่ะ แคปนะคะคุณแม่ อันนี้ออมสินนะคะ อืมอันนี้รัฐบาลค่ะ อ่ะผิดถูกยังไงนะคะกราบขออภัยด้วยนะคะเลขที่ให้เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะผิดถูกยังไงกราบขออภัยด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะอ่ะขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะอ่ะฝากติดตามแบบนี้ไปตลอดตลอดนะคะคุณแม่นะคะขอบคุณมากๆนะคะผิดพลาดประการใดกับขออภัยด้วยนะคะขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยนะคะประสบความสำเร็จในโชคลาภในงวดนี้ขอให้ รวยเบอร์กันเลยทีเดียวนะคะขอให้จับเงินแสน เนาะอ่ะ หรือว่าล้านดีอ่ะเอาล้านไปเลยดีกว่าเนาะอ่ะขอให้จับเงินล้านกันเลยนะคะรางวัลที่หนึ่งต้องเข้าแล้วนะเอออ่ะขอบคุณมากๆค่ะทุกคนขอทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ